Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Entra la bola. ¡Un testarazo!
I don't wanna waste what's left.
Esperemos que no se acuerden de esa jugada más adelante.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
De cabeza. Y consigue recuperarla.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Uy, menudo salto.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
¡Salta para rematar!
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอาละครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เหล่าผู้ติดตามผมด้วยนะ ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลยนะครับ งานประจำนี่งานเยอะจริงๆครับ ไม่มีเวลาจริงๆนะ ก็มาเจอกับพี่โดร่างใหม่ครับ พี่โดร่าง Showtime พร้อมกับ skill ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็คือ Bullet Header นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นถ้าแปลไทยเนี่ยก็หัวกระสุนนะครับ ลูกโหม่งหัวกระสุนเออประมาณเนี้ยเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูการอัพ stat กันก่อนนะครับ ว่าผมอัพแบบไหนบ้างนะครับ โอเค ถ้าอัพมานะครับ ตอนแรกเนี่ย ถ้าอัพแบบ auto นะ มันจะมีแบบเศษนะครับ เศษอยู่หนึ่งอ่ะ เออ แล้วผมไม่กล้ารีให้ดูไง มันตั้งหกแสนเนาะ มันเยอะเกินไปนะครับ ก็จบสกอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เลยนะ แล้วก็ Dexterity การหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง นะครับ แล้วก็ Low Body Strength แปด Area Strength หก นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาครับ มาดู play style กันครับ play style ของร่างนี้นะครับ เป็น Fox in the Box นะ ปกติแล้วที่เราเล่นกันเนี่ย พี่โดเขาจะเป็น Goal Poacher นะครับ ยืนได้หลากหลายตำแหน่งเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เป็นกองหน้าดีที่สุดแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดู stat กันนะครับ โค้ชเนี่ยผมใช้เป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาตัวใหม่นะครับ ที่เป็น boost team แปดแปด เออ ค่าทีม แปดแปด นะครับ ก็เลยได้พลังตามนี้ครับ พลังสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสอง นะครับ การหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ นะ แล้วก็ควบคุมบอล เจ็ดสิบเจ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบ ครองบอล เจ็ดสิบสี่ นะครับ บวกเป๊ปเนี่ยเป็น เจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็เรื่องการจ่ายบอลนะครับ ส่งสั้นจะอยู่ที่ หกสิบแปด แล้วก็ส่งยาวเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ มันน้อยกว่า Showtime ร่างเก่าเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูที่การจบสกอร์นะครับ จบสกอร์จะอยู่ที่ เก้าสิบหก นะ โหม่งบอลก็ เก้าสิบหก นะครับ เยอะพอตัวเลยนะ แล้วก็เล่นลูกตั้งเตะ แปดสิบห้า ปั่นโค้ง แปดสิบห้า นะครับ โดปั่นโค้ง แปดสิบห้า ยัดเค เออ มีเหมือนกันนะ ปกติปั่นโค้งต่ำมากนะครับ มาดูที่ความไวครับอ่า speed จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสิบสอง ออกตัวได้ดีอยู่นะครับ kick power เก้าสิบ แรงอยู่นะ แล้วก็จัมป์เนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ ถ้าอัพตามผมมาเนี่ย โอ้โห จะกระโดดสูงไปไหนวะพี่นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบหก balance เจ็ดสิบสอง นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น stamina นะ stamina ก็จะน้อยตามอายุเขาอะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด เองนะ แล้วก็การใช้เท้านะครับ โดถนัดทั้งสองเท้านะครับ ยิงได้ดีทั้งสองเท้าเลยนะ ฟอร์มเป็น standard แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น high นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาเป็นตัว booster นะครับ booster area นะครับ ก็จะบวกในเรื่องของการจบสกอร์ โหม่งบอล การกระโดด แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ บวกอย่างละสองนะ อ่าแล้วก็ต่อมาเป็นสกิลติดตัวที่เขาให้มานะครับ สกิลแรกก็จะเป็นโหม่งบอลก่อนเลยนะครับ สกิลต่อมาก็จะเป็น Bullet Header นะครับ หัวกระสุนนะครับ สกิลนี้ทำงานยังไงก็คล้ายๆกับ Phenomenal Finisher นะครับ ก็คือไอ้นักเตะเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีตลอดเวลาเพื่อการเข้าทำนะครับ แล้วก็ถ้าเขาอยู่ในท่าที่ไม่ถนัดหรือไม่ balance เนี่ยเขาจะโหม่งได้ดีนะครับ สายเปิดโหม่งเนี่ยชอบกันแน่นอนนะครับ ถ้าเรามีตัวเปิดโหม่งที่มันโหม่งอ่าไม่ใช่โหม่งเปิดแม่นๆเนี่ยดีโคตรๆนะครับอ่าแล้วก็มีสกิล Knuckle Shot มี Long Range Shooting ยิงไกลดีนะครับอ่าแล้วก็มีจบสกอร์แบบท่าผาดโผนนะครับ First Time Shot นะสกิลพื้นฐานกองหน้านะครับอ่าแล้วก็สกิลถัดมานะครับก็จะเป็นยิงโทษได้ดีนะครับ Area Superiority เพิ่มโอกาสแย่งโหม่งนะครับโอ้โหร่างนี้มันจะแบบดีไปไหนวะเนี่ยแล้วก็มีสกิลกัปตันมี Fighting Spirit นะครับ Fox in the Box เนี่ยเขาจะหาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีอยู่แล้ว พอมีโหม่งบอลมี Area Superiority เนี่ยแล้วก็มีไอ้ Bullet Header เนี่ยโกงเข้าไปใหญ่นะครับ ส่วนสกิลเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าจะต้องเพิ่มอะไรวะ เอาแค่ super sub เนี่ยน่าจะโอเคแล้วเผื่อไว้แบบพี่โดไม่ฟิตแล้วเปลี่ยนเป็นครึ่งหลังอะไรเงี้ย เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับ เล่นตอนแรกเนี่ยอาจจะทำใจแบบปรับตัวนิดนึงนะครับ คือร่าง Goal Poacher เนี่ยเราเล่นจนชินแล้วนะครับ ก็คือแบบหาจังหวะแทงทะลุช่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าไอตัว Fox in the Box เนี่ยเขาจะแทบไม่หาช่องเลยนะครับทำให้นัดแรกๆของผมเนี่ยสองนัดแรกผมต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นหน่อยนึงก็คือบุกทางปีกให้เยอะขึ้นนะครับ ปกติจะชอบแบบตบเข้ากลางแทงทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบ Showtime ของทั้งสองร่างกันดีกว่านะครับ อีกร่างหนึ่งเป็น Goal Poacher อีกร่างหนึ่งเป็น Fox in the Box นะ ก็ภาพนี้เนี่ยผมเอามาจากแอปในมือถือนะครับ ก็เลยดูเล็กนิดนึงนะ Showtime ของอานาเซอร์เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ Showtime อันใหม่อยู่ฝั่งขวานะอ่า Showtime ของอานาเซอร์เนี่ยก็จะเลี้ยงบอลดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการส่งสั้นส่งยาวเนี่ยที่ดีกว่านะครับ จบสกอร์เนี่ยจะสู้ร่างใหม่ไม่ได้ แล้วก็ส่วนของร่างใหม่เนี่ยการจบสกอร์อาจจะพอๆกัน แต่ว่าเรื่องที่เหนือกว่าเลยนะครับคือโหม่งบอลนะครับโหม่งบอลเยอะกว่าร่างเก่ามากๆนะครับ ก็เรื่องของความเร็วเนี่ยความเร็วเนี่ยอาจจะพอๆกันนะ ส่วนตัวผมว่าพอๆกันนะครับ แต่ว่าร่างเก่ายิงแรงกว่านะร่างใหม่ก็ยิงแรงเหมือนกันแต่ไม่สู้นะครับ แล้วก็ balance เนี่ยของร่างเก่าก็จะเยอะกว่า แต่ว่าความแข็งแกร่งกับเรื่องการกระโดดเนี่ยร่างใหม่เยอะกว่านะครับ ร่างใหม่เนี่ยจะเอาเป็นแบบว่าสายโหม่งของแท้เลยเออ คือแบบรอโหม่งรอยิงของแท้นะครับ ร่างเก่าเนี่ยยังแบบว่าลงมาปั้นเกมชิ่ง one two อะไรอย่างนี้ได้บ้างนะครับอ่าการใช้งานเนี่ยก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าจะให้ผมเลือกนะ ส่วนตัวผมเลือกร่างใหม่มากกว่าวะไอ้ร่างเก่าเนี่ยหาช่องดีจริง แต่ว่าข้อเสียก็คือความช้านะครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าการกระโดดโหม่งเนี่ยมันเหนือกว่าตัวอื่นจริงๆครับ <laughs> สายเปิดโหม่ง gaming คืนชีพครับโอ้โหเรียกได้ว่าระหว่างที่ผมเล่นมาเนี่ยอ่าแมตช์ที่เล่นเต็มแมตช์จริงๆคือหกแมตช์นะครับหกแมตช์เนี่ยทำประตูได้ทั้งหกแมตช์เลยนะ <laughs> คือมีลูกโหม่งด้วยนะครับอ่าลูกยิงก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปทางโหม่งบอลเยอะกว่านะครับเพราะว่าผมเปิดเยอะไงอ่าแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองลูกเปิดมุมนะครับลูกเปิดมุมของโดเนี่ยตั้งค่าในการแบบอ่า joint attack เนี่ยสูงถึง เก้าสิบเก้า เลยนะน่าจะเป็นร่างที่สูงที่สุดแล้วมั้งในการตั้งค่า joint attack ตอนเปิดมุมนะครับอ่าไหนๆมาจังหวะนี้มาสู้สักทีนึง ก็คลิปนี้เนี่ยไฮไลท์การทำประตูอาจจะเดิมๆหน่อยนะครับคือเปิดโหม่งนะคือร่างนี้มันสุดยอดด้านเปิดโหม่งจริงอะแต่ว่าด้านอื่นก็แบบปกตินะครับอ่าแล้วนี่ครับโหม่งเข้าอีกแล้วครับโอ้โหแค่มีตัวคอร์สแม่นๆนี่พี่แกแบบเตรียมจะเอาหัวโขกทำประตูได้ตลอดนะฮะ อ่าแล้วมาดูจังหวะนี้ครับอ่าโหม่งเคลียร์มาอย่างนี้แต่ชาบี้เก็บได้แล้วก็เบนไว้จ่ายให้เดวิดแบ็คแฮมครับแล้วก็เปิดม่วงเข้าไปโขกเรียบร้อย <laughs> คือไอ้ stat ไส้ในเนี่ยจ้ำหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีโหม่งบอลที่ดีมี skill สาม skill คอยช่วยมาอีกนะครับร่างนี้เป็นร่างที่เปิดโหม่งเนี่ยโหดมากๆเปิดแบบโหม่งมันมากๆนะครับแล้วก็ข้อเสียของร่างนี้นะครับน่าจะเป็นเลี้ยงบอลที่ไม่ได้คล่องแคล่วแล้วตัวจริงเขาก็ไม่ได้คล่องแคล่วแล้วนะครับแล้วก็ speed ที่ค่อนข้างช้าแต่ดูจังหวะนี้ก็เปิดโหม่งเข้าไป <laughs> โอ้โหแล้วทะยานโหม่งทีกองหลังฝั่งตรงข้ามหัวทิ่มไปด้วยครับโอ้โห เกินไปนะครับ <laughs> แล้วก็วิธีการเล่นนะครับพยายามปั้นบอลให้โดนเนี่ยในกรอบเขตโทษก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องชิ่ง one two แทงทะลุช่องกันหรอกเนี่ยครับโอ้วุ่งเข้าไปครับอ่าจังหวะเมื่อกี้เหมือน balance เขาไม่ดีนะแต่เขายังโหม่งได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการจบสกอร์ด้วยเท้าเนี่ยมันก็ยังดีเหมือนเดิมครับโดก็คือโดนะจังหวะนี้ก็คือหลุดตัวประกบมายิงนะครับการใช้เท้ายิงเนี่ยยังดีเหมือนเดิมนะก็การวิ่งหาช่องนะครับวิ่งได้ดีเหมือนเดิมครับแต่จะวิ่งไม่บ่อยเท่า Goal Poacher นะครับอ่าจังหวะนี้ก็ยิงคมเหมือนเดิมครับนี่ครับแล้วก็จังหวะยิงไกลนะครับก็ยิงได้ดีเหมือนเดิมนะอ่าง้างเท้านานหน่อยนะครับยิงเข้าไปแล้วก็ชนเสาเข้าครับคือยังยิงประตูได้ดีเหมือนเดิมแต่ถ้าได้แบบมีจังหวะยิงจริงๆนะครับคือต้องยอมรับว่าร่างหลังๆเนี่ยมันไม่ได้คล่องแคล่วนะครับมันค่อนข้างที่จะเลี้ยงบอลอืดเลยแหละเลี้ยงบอลช้าเลยแหละยังพอยังดีที่แบบว่าพอพลิกพอวางบอลได้อยู่นะครับคือถ้าให้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบร่างนี้มากกว่านะ Showtime ร่างเก่าไม่ได้แย่นะครับคือเก่งเลยแหละถ้ามีจังหวะได้ยิงนะแน่นอนว่าร่างเก่าเนี่ยเขาเป็น Goal Poacher นะครับอ่าหาช่องดีก็จริงแต่ว่า speed ของเขาอ่ะกับการเลี้ยงบอลค่อนข้างช้าทำให้เซนเตอร์ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอวิ่งทันปุ๊บมันไม่ค่อยได้ยิงไง <laughs> อันนี้คือประเด็นนะครับแล้วก็ร่างใหม่เนี่ยค่าการกระโดดของเขานะครับหรือโหม่งบอลเนี่ยสูงกว่าร่าง Showtime อันเก่ามากๆนะครับร่างนี้เนี่ยจำถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะมันสูงกว่าเซนเตอร์อีกนะครับทำให้เวลาเรา cross บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยร่างใหม่เนี่ยมันจะได้ลุ้นกว่านะร่างเก่าเนี่ยไม่ใช่ว่าโหม่งไม่ดีนะมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่เท่าร่างเนี้ยร่างนี้มันจุดเด่นชูมาเลยอ่ะเออเนาะมันมี skill สาม skill ช่วยด้วยไงอันนี้ก็แบบว่ามันก็เลยดูโกงมากๆอ่ะนะครับร่างนี้ถ้าได้ตัวเปิดแบบแม่นๆอ่ะมันจะแบบดูขี้โกงอ่ะเออนะครับแล้วก็การรีวิวของผมมีเพียงเท่านี้ครับถ้าเราขาดกองหน้าสายโหม่งดีๆสักตัวนึงเนี่ยแต่ถ้าคุณมีงบพอที่จะเติมแบบอ่าแพ็คลดราคาเนาะมันมีแพ็คลดราคาอยู่นะครับตอนนี้นะก็เติมเถอะครับถ้าคุณอยากได้ถ้าคุณเป็นแฟนคลับโดคุณอยากได้ตัวโหม่งเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยโกงจริงครับอันนี้ยอมรับเลยเอาละครับแล้วก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าไม่รู้มาตอนไหนนะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยก็จะมี โอ ที อีกแล้วโอ้ไม่รู้แบบ โอ ที อะไรนักหนานะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไม่รู้ตอนไหนนะ <laughs> ถ้าไว้มีตัวที่ผมสนใจเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆที่ชมจนจบนะครับ